จริงเหรอ
วันนั้นก็ถ่ายกันหลายคนนะไม่ได้ลงให้ดูเหรอ
ไม่ได้ลงอ่ะ
ถ่ายเอหมด
ปลาหลดทะเลบางเบิด โอ้นี่ครับมาเจอแล้วครับ ปลาหลดทะเลนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะฮะ นี่ครับโอ้นานแล้วไม่ได้เจอปลาหลดทะเลนะฮะ
ปลาอะไร
ปลาหลดทะเลนะครับโอ้นี่ครับปากแหลมนะฮะ ปากแหลมปากแหลม
หางมันเหมือนปลา
ปลาหลดนั่นแหละที่เขาทำลูกชิ้นลูกชิ้นนั่น
ดูฟันก่อนดูฟันก่อนนี่ฟันมัน
โอ้ยติดรถมาด้วยอ่ะ ไอ้นี่เลยนะ ยันยอดนะ ข้างหมอ ไอ้รถนี้นะ
ปลาหลดทะเลนี่เป็นปลาที่ตัวใหญ่นะแต่วันนี้มัน เป็นประมาณว่าลูกของมันนะนี่ครับ สีจะสีเหลืองวันนี้ฮะเหลืองอำพันนะเนี่ยครับ ก็ยาวนะลำตัวยาวๆแบบนี้ครับ
อีก20 บาทแล้วนะ
ก็ถ่ายให้กับคนที่ไม่เคยเห็นนะฮะปลาหลดทะเลครับ ที่เขาไปทำลูกชิ้นนะฮะนี่ครับแบบนี้ครับ ดูฟันก่อนครับ
จะทำมัน นายุทธมาถึงยังวะ
ชั่วโมงนะของธนายุทธนะ
ไปไหน
น้อยเกินอ้วนนะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับปลาหลดทะเล บางเบิดครับ